อันนี้เหรอ
อ่ะมา
เอาไว้ใส่นี่ไง
เอาไป
ค้าขายร่ำรวยเมื่อก่อนนะอาจารย์ก็ใช้ถังอันเนี้ยนะใส่น้ำมนต์จ้าเธอสมัยเป็นหมอดูนะ ถังนี้ยังอยู่นะเนี่ยค้าขายร่ำรวยดูพงน้ำมนต์เนี่ยเออ
ไม่อันนี้ของอาจารย์จริงป่ะ
จริงสิพี่
จริงดิพี่เล็กก็ดูดิ ใช่พี่เล็กเอาไว้ใส่น้ำมนต์น่ะ
อาจารย์ครับพี่ได้ถามว่าของอาจารย์จริงหรือเปล่าครับ
เออก็ไว้ใส่น้ำมนต์น่ะ
ใหญ่ขนาดนี้อาจารย์เราเป็นขันเล็กๆไม่ได้เหรอครับผมนะ
จานเอาไว้พรมน้ำมนต์ใช่ป่ะอันเนี้ย
ใช่ไว้ใส่ตังค์
อันนี้ใส่โอ้ยใส่ตัง
โอ้ยขันเงินขันทอง
ใส่ตังทุกคน
มันเป็นนี่ไงถังข้าวสารสมัยก่อนไงไว้ตวงข้าว
ไม่ในถังกระสานตัว
อ๋อ
เออตวงข้าวเปลือก
ไม่ไม่ใช่ว่าสมัยหมอดูไม่ใช่
สมัยหมอดู
ก็สมัยหมอดูอ่ะพี่เล็ก
นี่แหละสมัยหมอดูเวลาใครดูดวงก็เอาเงินใส่ในนี้
อ๋อหนูนึกว่าใส่น้ำมนต์
ใช่เรียกเงินเรียกทองไง
เออ
ก็เข้าไปตวงข้าวเปลือก
เออ
ตวงเงินตวงทองไง
แต่มันมันมันดูขลังดีนะคะอาจารย์
โอ้โห
ใช่ของพ่ออาจารย์ก็ไปหามาก็ไปเขียนไง
อาจารย์ และอาจารย์เขียนเองเหรอ
พ่ออาจารย์ก็ไปเขียนที่ไหนมาไม่รู้
ฮะ
โอ้ย
เนี่ยวางไว้ข้างบนก็ได้ค่ะเนี่ยมันดูแบบไอ้นี่
แน่แน่ทุกคนดู
ให้ดูขังเดียว
ดี เออดูขลังดี
ทาง แน่ขังดี
ใส่ต้นไม้ครับอาจารย์
อาจารย์ไว้ใส่ต้นไม้ก็ได้นะ
นี่ตรงนี้เดี๋ยวไว้คนนั่งกินข้าว
คิดว่าอาจารย์เอาไว้แบบ
หายากนะเดี๋ยวนี้
คุณหมีเขาบอกว่า
อ๋อจิ๋ม
ของแม่จิ๋ม
ได้ไว้นี่เลย ปลูกกุหลาบ
คิดว่าอาจารย์จะแบบไว้ผมน้ำมนต์คุณหมีเขาบอกไว้ผมน้ำมนต์
ไม่ใช่
ใส่น้ำไม่ได้มันเป็นไม้
ใส่น่ะ
ผมทำไอ้นี่เล่นเฉย
อ๋อ
อ๋อไว้ใส่ตังค์ใช่ไหมคะอาจารย์เวลาลูกศิษย์มาแล้วใส่เอาตังค์ใส่นี่
ก็ดูดวงเสร็จก็ใส่นี่อ่ะ
แล้วเยอะไหมคะ
อืมเต็มถังไหมคะอาจารย์
ไม่เต็มหรอก มันจะใส่กันสักกี่ใบ
<laughs> แล้วแต่จะให้ใช่ไหม
ถ้าสมัยเนี่ยเต็ม
อ๋อ ถ้าสมัยนี้ใช่ไหมคะ อันนั้นอะไรอาจารย์มีดหมอเหรอ
ๆนี่หมอ
อาจารย์มีมีดหมอด้วยอะ
ใช่แต่บอกให้ทุกคนใส่ช่วยกันใส่ได้ไง บอกอาค่า
รอตรงนี้แหละ
ค่าถมที่ มันก็ใส่เต็มแล้ว
ค่า ค่าสมที่ค่าที่ที่เอ่อโล
อ่ะ ตัวนู้นเหรอ
แต่แบตมันเสียแล้วเหลือห้าหมื่นเจ็ด
เดี๋ยวรอการเคลียร์ที่
ผ้าถมที่
ไม่เอาผมที
<laughs> ขำว่ะ จริงถ้าถ้ามาเรียอะไรตอนนี้นะเต็ม
จริง
จริง ใช่ไหม
มีแต่คนจ้องอยู่
มีแต่คนอยากจะทำช่วย
ค่ะ
อยากจะทำไง
ถ้าไปจัดงานมันจะลดได้ดีไง ไม่ปลาเขามีคูปองอะไรเราก็ไป
เห็นไหมชิดเห็นไหม
คุยกับน้อง
ปลาเมื่อวานเรียบร้อยปะ
คนแรกของงานน้องเขาเก็บให้ตั้งแต่เมื่อวานคือประกาศก่อนล่วงหน้า
อันนั้นขวด ข้ามมา
แล้วก็ได้คูปองส่วนลดได้โปรโมชั่นบัตรเอาหมด
จุดนี้สวยนะพี่วาน คือแบบร่มรื่นอ่ะอืม
บอกว่ารอหน่อย
เหมือนยาพวก
คือร่มรื่นไง นี่เป็นงานอาจารย์จัดแต่งเองจ้า นี่เห็นปะอันนี้จุดกินนั่งกินข้าวเป็นไง อันนี้เปลี่ยนมุมแล้วนะพี่วานต้องมาใหม่แล้วล่ะ เพราะว่าเปลี่ยนมุมแล้วจ้ะ อืมเปลี่ยนมุมแล้วนะจ๊ะอืม ขอบคุณค่ะ โอ้ยจริงหรือเปล่าคะขอบคุณนะคะ เสียงยังกระเป็ด <laughs> เสียงน้องพียังกระเป็ด ขอบคุณค่ะ เนี่ยอาจารย์ อาจารย์แบบว่าจัดจัดแต่งจัดแต่งเอง
วางไว้คนนั่งกินข้าว
ใช่สวยค่ะอาจารย์
สดชื่น
แต่ว่ามันต้องมีไอ้นี่หน่อยนะคะ ถาดวางอ่ะ เดี๋ยวน้ำมันจะ
ไม่ไม่ได้วางตลอดวางแค่วันนี้
ไหลที่พื้น อ๋อ
ให้คนนั่งกินข้าว
ค่ะ
กินข้าวเลย
เริ่มมาแล้วญาติธรรม
เดี๋ยวต้องตัดไอ้นี่ออกขาม
เริ่มมา เล็มๆหน่อยอะค่ะอาจารย์
ใช่
เล็มๆปลายๆพอนะคะ ให้มันเป็นพุ่มแบบกลมๆอะค่ะ
ไม่เดี๋ยวมันจะมีแก้วเจ้าจอมไปลงตรงนั้นไงมันก็เลยตัดไม่งั้นเดี๋ยวตรงนี้ก็ร้อนอีก
อ๋อค่ะ แต่อย่าเพิ่งตัดก็ได้ค่ะ อาจารย์มันมันบังตรงนั้นให้ให้ร่มเงาพอดีอะค่ะ
เดี๋ยวมันจะมีแก้วเจ้าจอมมาลง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ต้องตัดออก
แม่จิมหวัดดีค่ะ แม่จิมหวัดดีค่ะ
ลงตรงนี้ใหม่นะ
สวัสดีค่ะน้องกรณ์สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
แล้วมันก็เป็น
ทักทายอีกรอบนะคะ ทั้ง
จะช่วย
หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะคะ
ชมเนี่ยมันโดน
ช่วงเช้านี้ก็ยังชุลมุนกับต้นไม้ที่เพิ่งจะไปสั่งซื้อมาเมื่อวานที่เราไปช้อปปิ้งกันนะ ที่คลองสิบห้าเนาะ อาจารย์ก็ยังไม่ทานข้าวเช้าเลย แต่ว่า ต้องการที่จะจัดแต่งต้นไม้ก่อน เพื่อว่าคนที่มาเนาะญาติธรรมมาจะจะได้สดชื่น
เดี๋ยวก็ต้อง
นะ สดชื่นแล้วก็รู้สึกว่า
เมื่อวานจะไปซื้อแต่ปิดก่อน
มันมีอะไร นะ
เพราะว่ากระถางก็ซื้ออยู่ที่นี่แหละ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่อยู่ที่หน้าบ้าน
คุณวันนี้ คุณวันนี้ไม่เห็นมาเลย
ไม่อันนั้นสูงนู่นนู่นปลูกอยู่หน้าบ้านอาจารย์
มามาเที่ยวบ้านอาจารย์ได้นะคะ มาฟังธรรมกัน เสาร์อาทิตย์เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น ใครยังไม่เคยมาต้องมาแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนแลนด์มาร์คใหม่ก็คือแบบจัดแต่ง นะ จัดแต่งพื้นที่ใหม่สวย มีต้นมงต้นไม้ที่แบบเพิ่มขึ้น สีสันเพิ่มขึ้นห้องน้ำเนี่ยก็สะดวกสบายนี่ห้องน้ำนะ ชายหญิงเข้าได้สะดวกสบายสะอาดสะอ้าน นะคะ มีอาหารให้ทานฟรีเนี่ยตรงนี้จุดที่ เข้าเดินเข้าห้องน้ำเห็นไหมซ้ายขวาตกแต่งไปด้วยต้นมงต้นไม้ อันนี้เดินเข้ามาเนี่ยบ้านปุ๊บก็จะเจอต้นไม้สวยงามนะคะ
ขึ้นด้านบนโอเคครับผมเดินเล่นก่อนอะไรได้เลย
อ่านี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นไม้นี่สดชื่นเข้ามาก็จะเห็นความ เนี่ยดูสิ สดชื่นแล้วก็ถ่ายรูปได้ นะคะ ถ่ายรูปได้ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูนะคะ อาจารย์เดินไปตรงนู้นละ เดี๋ยวพาไปดู ว่าอาจารย์ท่านทำอะไร อันนี้เรียกว่าหน้าวัวเล็ก เมื่อวานนี้ก็เพิ่งซื้อเลยนะ หน้าวัวเล็ก อยากมาบ้านอาจารย์มาเลยค่ะ อาจารย์เปิดบ้านเสาร์อาทิตย์นะคะ มาเลยเพราะว่าโอ้โห ตอนช่วงเช้านี้สดชื่นมากเพราะต้นไม้เยอะไง อ่า เห็นว่ามีชิงช้าให้นั่งเล่นได้ด้วย อ่า มีมุมถ่ายรูปหลายมุม มีมุมนั่งเล่นหลายมุม เอ๊ะ มุม มุมนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งจุดที่แบบถ่ายรูปออกมาสวย นะ ปลาเมื่อวานเรียบร้อยปะ
อะไรนะคะ
เมื่อวาน
แว่นไปอยู่ไหน
อยู่ที่กระเป๋า
เอ่ออะไร
ติดกระเป๋าไปด้วย
จะบอกอะไรปานะ
ไอ้นี่ไงตู้เครื่องซักผ้า เรียบร้อยปะ
เสร็จหมดแล้ว
อ๋อ
แปดหมื่นสี่หรือห้าหมื่นเจ็ด
อุ๊ย ถูกมาก
โอ้โหสารพัดคูปองสารพัดดิว
เออ
คุยกับน้องก่อนได้ได้คูปองส่วนลดได้อะไรเราเก็บหมดเลยไง
เลิศ
คูปอง
ดีมากเลย รักษา รักษาผลประโยชน์ให้อาจารย์
ของปายังหกหมื่นสอง
เออ ไม่เป็นไร รักษาผลประโยชน์ให้อาจารย์อนุโมทนาบุญด้วย
ของอาจารย์เบียร์เป็นสองแยกไงอาจารย์ท่านของปาเอารวมไง
เออ ดีแล้ว ดีแล้ว ไม่เป็นไร
ซื้อที่โฮมโปรค่ะคุณพี
เออ แต่โฮมโปรมันจัดรายการเยอะเนาะ
ใช่มันจะมันวันนี้วันสุดท้าย
ไม่ มันมี มันมีคูปองมีอะไร
ใช่ปาก็ต้องรีบไป
จัดการ ไม่ แล้วมีไอ้นี่เปล่า ไอ้บัตรโฮมโปรเปล่าเธออะ
ของพี่หมี
อ๋อ โอเค
ไอ้นี่คุณคุณพีใช้ไอ้นี่อะไรนะเครื่องอบผ้าอาจารย์ซื้อให้ออฟฟิศด้วยจากหมื่นหมื่นสี่เก้าเก้าศูนย์เหลือเท่าไหร่ปะ
อืม
แปดพันกว่า
อุ้ยตายถูกมากเลยอ่ะ
ลดลดเอาอีกหนึ่งลดเอาอีกลดลดลด
เออ ถูกมาก
บอกอาจารย์เลยได้เครื่องอบผ้า
เออ ถูก
ตอนนั้นเขาบอกมันมันได้สามเครือเขาบอกว่าขอตั้งโต๊ะขายแล้วก็เชิญเลยบอก
สวัสดีค่ะ
อะไรต้องการอะไรความแข็งแรงของ
ไม่เห็นคุณแก้วแม่แก้วไม่สบายค่ะ
ผู้หญิงร่างกายกำยำ
เอาไว้โซนนี้ก็ได้โซนนี้โดดแดด
แม่แก้วไม่สบาย ก็เลยไม่ได้มา
นี่แก้วเจ้าจอม
เดี๋ยววันนี้ว่าจะไปเยี่ยมแม่แก้วอยู่ค่ะ
อาจารย์มีอยู่วันหนึ่งนะ
นี่แก้วเจ้าจอม
ที่บ้านอ่ะกล้วยออกสามเครือ
หมีเธอ หมีก็เดินชมสวน
หวีละสามสิบ
ดีละ อาจารย์ไม่เคยขายมาก่อน
รวยเลยค่ะ
นี่แก้วเจ้าจอม
อ๋อแต่อันนี้คือต้นเล็กใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้น้ำมนต์ซื้อมาให้
จริงๆเมื่อวานอะแบบเห็นว่าสวยแบบชอบ
แก้วเจ้าจอม
เราไม่ได้ซื้อคุณเล็กไม่ได้ซื้อไปไว้ที่บ้านเหรอ
ที่บางทีมันปลูกแล้วแบบปลูกมัน
ดูกุหลาบหน่อยค่ะ กุหลาบอยู่หลังบ้าน เดี๋ยวพาไปดู หลังบ้านหมายถึงริมน้ำ อาจารย์เอาไปไว้ริมน้ำแล้ว กุหลาบสวยมากทุกคน เจ็ดต้น เมื่อวานสวยมากแต่อยู่ริมน้ำ เดี๋ยวเดินไป เดี๋ยวเดินไปพาไปดูค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ต้องเดินไปนั่งกินข้าวตรงนั้นแล้ว เดี๋ยวพาไปดูตรงโน้นเนาะ
มันเป็นความภูมิใจอะเนาะอยู่หลังบ้านเด็กกินเอง
เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวอาจารย์ต้องไปไปกินข้าวตรงริมน้ำ พอไปริมน้ำเนี่ยก็จะมีดอกกุหลาบที่ซื้อเมื่อวานเนาะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูตอนนั้น
ไปยกให้มันหนักบอกให้ยกแค่ต้นไม้
เดี๋ยวเราจะเดินไปตอนนั้นเนาะ อาทิตย์ที่แล้วไม่เห็นแอด แอดพีเลยโอมาค่ะ อาทิตย์ที่แล้วก็ไปนะ แต่ว่าไปครึ่งวันพอช่วงบ่ายเนี่ยแอดกลับบ้านก่อน เพราะว่าไปงานแต่งงานหลานก็เลยลาครึ่งวัน แต่ช่วงเช้าอะ
เอาไม้วาง
ช่วงเช้าไปอยู่นะคะ ไปทั้งเสาร์และอาทิตย์แหละ แต่วันอาทิตย์อะกลับครึ่งวันค่ะ
อ่ะเราเก็บ
ไปงานแต่งหลานสาวนะคะ เลย ขอตัวไปครึ่งวันเนาะแต่เสาร์อาทิตย์นี้ปกติมาปกติค่ะ
ตัวรุ่นใหม่อย่างนั้นนะแตกง่าย
แค่ย้ายก็แตก
แต่เหลือไว้อีกแค่สามตัวสมบูรณ์แต่นั้นมันไม่
คุณน้อง คุณน้องคะ ว่าไงคะ
ไว้วางตามจุดได้จุดละตัวจุดละตัวจุดละตัวส่วนนี้ทิ้งไปเลย
ว่าไงคะ
คือพี่ก็ถามเลยว่าทิ้งอาจารย์พี่ก็ถามหมดแล้ว
ไม่วางใหม่เดี๋ยวที่จัดสวน
ตอนนี้อาจารย์จัดสวนไง จัดสวนตอนเช้าก่อน เพราะเมื่อวานนี้ซื้อต้นไม้มาเยอะเนาะอาจารย์ก็เลยแบบ
ไม่เป็นไรเรามีฐานสารภูมิ
ซื้อใหม่
มาชี้จุดชี้อะไรตรงไหนว่าเออจะให้เขา
มีสามอัน
แรงอาจารย์
ปลูกตรงไหนยังไง เมื่อวานได้มาเยอะมาก ต้นไม้เยอะมาก
เดี๋ยวรอคุณเอมาวางเลเยอท์ให้
ตัวนี้ก็สวย
ก็เนี่ยเอาไว้นั่งกินข้าวได้
เดี๋ยวเอาออก
อาจารย์อย่าเอาออกนะอันเนี้ยสวยมากเลย
ออกอันนี้ของอาจารย์
คลาสสิกมากเลยค่ะอันเนี้ย
พ่ออาจารย์ทำอาจารย์ว่านั่งสมาธิอย่างนี้กลางมุ้ง
เนี่ยอันเนี้ยคลาสสิกมากเลย ต้น
อาจจะเปลี่ยนรอบๆไปหน่อย
เนี่ย
ใช่เดี๋ยวให้เขาจัดใหม่
ดาบนั้นมี
คลาสสิกมาก
เดี๋ยวเอาออก
อันเนี้ยเป็นศาลาที่อาจารย์เอาไว้นั่งสมาธิ
ดาบนั้นคือสนอง
เมื่อก่อนอาจารย์จะนั่งสมาธิในนี้ แล้วก็
ไม่ใส่ตังค์
ปฏิบัติอะไรในเนี้ย อันเนี้ยคือ
ใส่ตังค์
ศาลาเนี้ยรุ่นแรก ๆ ที่อาจารย์เริ่ม เขาเรียกอะไรนะ เริ่มมาไลฟ์สดให้ทุกคนได้รู้จักอะไร
จะมาหยอดอะไรบาททำไม่จริงหรอก
ตั้งแต่สมัยแรก ๆ เลย ตั้งแต่แอดมาเจออาจารย์เลย
ต้องหยอดแบงค์
สามปีที่แล้ว สามปีกว่าๆเลยนะ ไอ้ศาลาเนี้ย
เดียว
อืม
ดาบอันนี้ก็มีมีต้นที่มานะ
แต่อยู่ตั้งแต่แรก ๆ อาจารย์ก็ไม่ได้ทิ้ง เพราะว่ามันเป็นไม้เก่าแล้วมันก็ดูแบบคลาสสิกเก็บไว้
เขาบอกมีทิ่มแทงมีดาบไว้อะไม่ดีทิ่มแทงป่วย ก็เลยต้องเอามาที่นี่แทนค่ะ
ใช่ต้องให้เขาจัดใหม่
เขาเขามีไว้ที่บ้านแล้วเขาไม่ดี
อย่างพวกไม้กระถางพวกนี้ก็เอาออก
เออนี่ไงอาจารย์ดู
รับสมัครคนสวนเพิ่มแน่ๆ
กระถางมันรก
ค่ะ
ก็มีเขาควาย
กว้างมาก บ้านอาจารย์ประมาณสามร้อยตารางวา สามร้อยตารางวานะคะ ที่บ้านอาจารย์
จะเอาล้อมพื้น
สามร้อยตารางวา โดยประมาณตัวบ้านนะ แต่ไม่รวมตรงที่อาจารย์ซื้อ
แต่ว่ายังไม่ออกนะมัน
ซื้อตั้งหากตอนที่ที่ว่าด้านหลังที่เป็นบ่อน้ำมันไม่รวมนะ
มันก็
แต่พื้นที่ที่เป็นดินน่ะ
อาจารย์จะว่ามันรก
บริเวณบ้านเนี่ยประมาณสามร้อยตารางวา สามงานเขาเรียกสามงานเนาะทำอะไรครับโยมพี่สวนนมัสการเจ้าค่ะ เอ่อพอดีว่าวันนี้มาบ้านอาจารย์เบียร์ค่ะ แล้วก็ ชมสวนการปลูกต้นไม้ค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วง สายๆก็จะมีฟังธรรมปกติค่ะท่าน
ไม่ดีมันทิ่มแทงนะ
ตอนนี้ก็
ต้องลงดินถึงจะโต
ดูต้นไม้กันค่ะ
ใช่
เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีต้น
อาจารย์ไม
ยก่เว้นว่าเราไปถมดินแล้วแล้วเอาไปปลูก
ปล่อยให้พื้นที่ว่างเลยนะคะ <laughs> ใช่
แผ่
ใช่ค่ะ
แซะพื้นงัดหมด
นมัสการนะเจ้าค่ะ
ไกลบ้าน
แก้วไม่สบาย
อ่าเพราะแล้วถ้าเราอยู่ตัวนู้นมันห่างไง ไอ้นี่แซะหมดแต่มันเป็น
สวยไปเถอะ
แล้วตอนนี้ก็คือตัดต้นไม้กันตกแต่งต้นไม้ให้มันดูร่มรื่นร่มเย็นแบบใครมาใครไปก็จะรู้สึกมันสดชื่นมันมีร่มไม้อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ร้อนใครมานั่งทานข้าวมาฟังธรรมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะนั่งตรงไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ร้อนนะคะ
ไม่โตแล้วมันกี่ทีกี่
นมัสการนะเจ้าค่ะพระอาจารย์
เพราะว่าเดี๋ยววิ่งชนเดี๋ยววิ่งอะไร
มันไม่โดนแดด
เอาออกเลย
น้องน้ำตาลมาไหมคะช่วงนี้น้องน้ำตาลยังไม่ได้เข้ามาค่ะเพราะว่าน้องน้ำตาลช่วงนี้น้องยังไม่ว่างนะคะก็เลยยังไม่ค่อยได้เข้ามาตอนนี้
เอามือดึงออกไปเลย ต้นไม้ก็ดึงได้
ไม่เป็นไรคุณหมีเดี๋ยวให้
โอ้โห
เดี๋ยวเอาให้พ่อเอาพั่วมากระแทกไม่เป็นไร
ต้องปลูกครับ
เอาไว้ก่อน
เพราะว่ามันเดินผ่านไปมันเกะกะ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาพั่วมากระแทกใช่เป็นปลูกแดดจะได้
นมัสการนะเจ้าค่ะ
ไม่ต้องปลูกแล้วมันไม่มีที่ปลูก
ตอนเช้านี้ก็วุ่นวายกับต้นไม้นิดนึงค่ะแล้วเดี๋ยวก็ได้เวลาก็ประมาณสักเก้าโมงเนาะเก้าโมงสิบโมงก็ขึ้นฟังธรรมกันปกติ นี่เก้าโมงแล้วเนาะ เอออาจารย์ยังไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดินไปกินข้าวแล้วเสร็จแล้วนี่
ไหนอาจารย์เขาจะไม่ปลูกโครงการ
ถึงร้านเลย จะได้ใช้เงินของเขา
ได้ใช้เงินไว้
เออ อาจารย์อาจารย์ยังไม่กินข้าวเลย ดู
เหรอ
อาจารย์น่าจะเดินไปกินข้าวแล้วมั้ง
ไม่ยากใช่ไหม
ใช่อาจารย์เดี๋ยวเดินไปกินข้าว เพราะว่าเดี๋ยวเก้าโมงกว่าแล้ว
อ๋อ
เก้าโมงกว่าแล้ว อันนี้รถกอล์ฟที่บอกว่าพอมาถึงที่หน้าปากซอยเราก็จะมีรถกอล์ฟไปรับเห็นปะ
ถามว่าอ้นไม่มาเหรอ
แม่มนเล่นอะไรคะแม่มน <laughs> แม่มนเล่นอะไร อันนี้บริเวณบ้านนะ วันนี้ขอ ขออะไรฟังเทศคุ้มๆหน่อยนะได้เลยค่ะ มาฟังนะคะท่านเดี๋ยวน่าจะประมาณสิบโมงโดยประมาณค่ะท่านเดี๋ยวจะไลฟ์สดปกติค่ะท่านแล้วก็ มาฟังได้นะคะท่าน อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ อาจารย์เบียร์หยุดไลฟ์ สักสิบวันจะได้หายเอ่อประมาณวันที่สิบสามค่ะพระอาจารย์เอ่อจะหยุดหยุดบรรยายธรรมหยุดบรรยายธรรมเพื่อจะพักคอ ก็น่าจะดีขึ้นนะคะ ก็จะดีขึ้น อาจารย์กินข้าว ท่านกินข้าว อันนี้จุดน้ำตก ดูพระพุทธเจ้าวันนี้ อาจารย์กำลังนั่งทานข้าวแหละเนี่ย